รถถังสายฟ้า Thunderbolt 2000 หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อภาษาอังกฤษว่า Thunderbolt 2000 MBT เป็นหนึ่งในระบบอาวุธทรงพลังของไต้หวัน ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสถานการณ์สงครามยุคใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะแวดล้อมของเกาะที่มีข้อจำกัดด้านภูมิประเทศและความเร็วในการเคลื่อนที่ของกองกำลัง แต่ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนนะว่า Thunderbolt 2000 นั้นไม่ใช่รถถังหลักแบบ MBT Main Battle Tank ตามความหมายดั้งเดิมแต่เป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง หรือ Multiple Launch Rocket System MLRS ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งชาติของไต้หวัน NCSIST โดยมีพื้นฐานจากแพลตฟอร์มของรถบรรทุกหนัก Hino 700 หรือ MAN HX ซึ่งมีการดัดแปลงให้รองรับอาวุธหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบ Thunderbolt 2000 ใช้โครงรถ 8x8 ที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่สูงมาก สามารถวิ่งได้ในหลากหลายสภาพภูมิประเทศ มีความเร็วสูงและติดตั้งระบบจรวดหลายลำกล้องที่สามารถยิงจรวดออกไปได้ในระยะตั้งแต่ 40-100 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของจรวดที่ใช้งาน โดยจรวดหลักที่ใช้มีอยู่ 3 ประเภทหลักได้แก่ 1. RTY 2 จรวดขนาด 117 มิลลิเมตร สำหรับระยะยิงใกล้ยิงได้ไกลประมาณ 15-20 กิโลเมตร 2. RTY 3 จรวดขนาด 180 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงได้ไกลขึ้นราว 35-45 กิโลเมตร 3. RTY 4 จรวดขนาดใหญ่ 227 มิลลิเมตร ระยะยิงไกลที่สุดราว 70-100 กิโลเมตร จรวดทั้งหมดถูกติดตั้งบนแท่นยิงที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถตั้งเป้าและยิงได้อย่างแม่นยำในระยะเวลาอันสั้น เหมาะกับการใช้ในยุทธวิธี ยิงแล้วหนี ที่ต้องการความคล่องตัวและรวดเร็วในการหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากข้าศึก ระบบควบคุมการยิงของ Thunderbolt 2000 เป็นระบบอัตโนมัติที่ทันสมัยมีเรดาร์ตรวจจับและระบบ GPS ในการนำวิถีจรวดเพื่อความแม่นยำสูงสุด นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยบัญชาการกลางแบบเรียลไทม์ทำให้มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนเป้าหมายได้ในทันที สิ่งที่ทำให้ Thunderbolt 2000 โดดเด่นคือความสามารถในการตอบโต้การรุกล้ำของศัตรูโดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบินหรือปืนใหญ่ประจำการ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าและเสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากระบบต่อต้านอากาศยาน แม้ว่าจะมีลักษณะภายนอกคล้ายกับรถบรรทุกทหารทั่วไป แต่ระบบ Thunderbolt 2000 ได้รับการติดตั้งเกราะกันกระสุนเบาเพื่อป้องกันการโจมตีจากปืนกลหรือสะเก็ดระเบิด และยังมีระบบป้องกันตัวเองในกรณีที่ถูกตรวจจับ เช่นระบบปล่อยควันหรือแผงป้องกันแรงระเบิดด้านล่าง ไต้หวันได้เริ่มพัฒนาโครงการนี้ตั้งแต่ช่วงปี 1997 และเริ่มนำเข้าประจำการจริงในช่วงต้นยุค 2000 ปัจจุบันมีการผลิตและใช้งานจำนวนมากโดยกองทัพบกของไต้หวัน และยังมีแผนในการพัฒนาเวอร์ชันอัปเกรดในอนาคต เช่นการเพิ่มระยะยิงให้ไกลขึ้นและการติดตั้งจรวดนำวิถีที่สามารถเจาะเป้าหมายได้แม่นยำกว่าเดิม ในแง่ของยุทธศาสตร์ Thunderbolt 2000 ถูกวางไว้ให้ทำหน้าที่ในแนวหลัง แต่สามารถเคลื่อนย้ายเข้าประจำตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว ช่วยสนับสนุนแนวหน้าในกรณีที่เกิดการบุกรุกฉับพลัน โดยเฉพาะในแผนการป้องกันชายฝั่งทะเล ที่อาจต้องรับมือกับการรอยอกระพลขึ้นบกจากฝั่งตรงข้าม หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องใช้ระบบ MLRS แทนที่จะใช้เครื่องบินโจมตีหรือปืนใหญ่แบบดั้งเดิม คำตอบคือความเร็วในการตอบโต้ความแม่นยำและต้นทุนที่ถูกกว่าอีกทั้งยังสามารถซ่อนตัวในภูมิประเทศของไต้หวันได้ง่ายกว่า ทำให้มีโอกาสรอดจากการโจมตีทางอากาศได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า Thunderbolt 2000 ได้มีการปรับแต่งให้สามารถยิงกระสุนแบบคลัสเตอร์ที่มีหัวรบย่อยจำนวนมาก เพื่อใช้ในการควบคุมพื้นที่กว้าง เช่นสนามบินถนนหรือแนวชายหาดในกรณีศัตรูยอกระพลขึ้นบก ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันได้อย่างมาก ในแง่ของเทคโนโลยีแม้ว่า Thunderbolt 2000 จะไม่ได้ล้ำหน้าเหมือนระบบจากสหรัฐหรือยุโรป แต่ก็ถือว่าเป็นระบบที่สมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความสามารถในการผลิตเองในประเทศ ซึ่งช่วยให้ไต้หวันมีอำนาจในการป้องกันตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้สำหรับแฟนๆที่สนใจเทคโนโลยีทางทหารหรือระบบอาวุธจากภูมิภาคเอเชีย Thunderbolt 2000 ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจ ทั้งในด้านองค์การออกแบบยุทธศาสตร์ การใช้งานและความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับภูมิประเทศที่มีความเฉพาะตัว หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Thai Drive เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยีจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ